อีกสักรอบหนึ่งเลยกัน <laughs> ไป โอ้ยโอ้ยมันเริ่มไม่ได้แล้วว่ะ เริ่มไม่ใช่แล้วว่ะ เริ่มไม่ใช่ละ เฮ้ย เอาดี มา พร้อมกันหรือยังครับทุกคน พร้อมที่จะเห็นผมเกลือหรือยัง ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เราจะไปต่อที่ สองพันห้าร้อย แรก สองพันห้าร้อย ยู ซี แรกครับ ผมไม่รู้แล้วว่าผมจะ เสียมากกว่าเดิมหรือเปล่า หรือว่าเสียมากกว่านี้ไหม แต่ว่าผมบอกเลยว่า ถ้า ผมเสียสาม สองหมื่นไม่พอ โอ้ยอย่าพูดงั้นดิพี่ อย่าพูดงั้นสิ ไป รอบแรกพอ เฮ้ย เอ้า อะไรอ่ะ เดี๋ยว เกิดอะไรขึ้น เดี๋ยว ผมได้อะไรอ่ะ เมื่อกี้ผมได้อะไรทุกคน ถ้าผมรับตอนนี้ เฮ้ย เป็นไงครับ เป็นไง เป็นไง ถึงเลเวลเจ็ดเลยครับ เป็นไงครับ โอ้โห ก็คือแบบ คนดวงมันดีอะครับ ก็คือ หมื่นห้า ยู ซี ก็ยังเหลือคุ้มๆอยู่ อันนี้ก็เราก็หมดไปทั้งหมดกี่ ยู ซี ก่อนนั้นผมลองเปิดไปละ สักนิดนึง ใช่ วันนี้แค่ แปดพัน ยู ซี ผมได้หนึ่งการ์ด เหลือเชื่อ เฮ้ย เอาดีๆ โอ้ my god กดรับเลยเลยกัน ผมกดรับเลย ผมกดรับเลยนะ ผมเอาติดต่อหลังไมค์ไม่ได้ ติดต่อหลังไมค์ไม่ได้ แล้วมาสอบถามราคาได้ อะไรอ่ะ หมดไป แปดพัน ยู ซี ครับ มันล่อมันล่อเออมันล่อผมว่ามันล่อว่ะเนี่ยมันล่อมันล่อเห็นไหมมันล่อ มันล่อมันล่อ เออมันล่อให้ผมดีใจเว้ย นี่เราไปเราไปแบบไม่เร่งไอ้นี่ เราไปแบบไม่ใช้ ยู ซี ไง ไป โอเค <laughs> พอครับพอครับพอเถอะพอเถอะพอเถอะ เฮ้ยผมเหลือห้าร้อยนะเนี่ย เอาไงดีอ่ะ คนไปต่อไหม เฮ้ย เดี๋ยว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 ผมว่าไม่ใช่แล้วว่ามันล่อผมว่ะ มันล่อผมแน่นอนเนี่ย อ่ะเร่งความเร็วโดยที่แบบผมไม่ได้นี่นะ ไม่ไม่ได้แล้วเนี่ย มันล่อผมว่ะ รอซื้อใช่รอซื้อรอซื้อจริง เนี่ยล่อซื้อเนี่ยล่อซื้อเนี่ยชัดเจน อันนี้ผมเร่งแบบไม่ใช้ ยู ซี นะ โอเค เธอต้องมากดแล้วปะ เดี๋ยวผมให้แฟนผมกด อ่ะ เฮ้ยมีไล่คาถาด้วย เฮ้ย คือแฟนผมอะเขาเคยกดได้แบบไม่ต้องใช้ ยู ซี เลยนะแล้วได้รถจริงๆด้วยนะ อันนี้อันนี้อันนี้เร่งความเร็ว ใช่พอค่อนไก่ ไปต่อแล้วให้เพิ่มอีกคันไหมล่ะ <laughs> นั่นน่ะสิ แต่หมื่นสี่มันจะพอเหรอ เอ้ย ขอแบบบวกห้าบวกสี่บวกสามได้ปะ เฮ้ย เอ้ย นิดเดียว โอ้โห โอ้ my god อื้อหือมันล่อซื้อเราอ่ะ ไม่ได้แล้วเนี่ย เฮ้ย ฮะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย my god เรียบร้อยได้คันหนึ่ง เออได้อีกคันหนึ่ง <laughs> แล้วมันล่อจริง แล้วได้อีกคันหนึ่งเฉยเลยงง โอ้ my god เดี๋ยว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 มันมันมันไม่ใช่ฝันใช่ไหมเนี่ยมันไม่ใช่ฝันใช่ปะ ใช่จริงคุ้มสุดแล้ววะ ฮะ อีกสักรอบหนึ่งเลยกัน <laughs> ฮะ ไป โอ้ยโอ้ยไม่เริ่มไม่ได้แล้วว่ะ เริ่มไม่ใช่แล้วว่ะ เริ่มไม่ใช่ละ เฮ้ย เอาดี เอาดิโอ้โห แปลกๆละแปลกๆละ แปลกๆแล้วหรือมันล่อผมอีกแล้ววะ หรือมันหรือมันเนี่ยมันล่อผมแล้วเนี่ยมันล่อผมแล้วเนี่ยเนี่ยมันล่อแล้วเนี่ยมันล่อแล้วเนี่ยจริงๆมันล่อแล้วเนี่ย อันนี้คือล่อแล้วเนี่ย ได้อีกสองรอบอ่ะดิ ไม่ได้ ไปอีกรอบนึง ไม่ได้เรียบร้อย ขอกำลังใจหน่อยครับขอทุกคนแบบบวกสองหน่อยได้ปะบวกสองแบบบวกสองแบบขอรัวๆได้ไหมครับบวกสองบวกสองบวกสองแบบให้กำลังใจหน่อยได้ไหมทุกคน บวกสอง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 อะไรอย่างเงี้ย